สมทบไปเรื่อยๆพี่น้องผมเชื่อว่าปี
ค่ะต้นเงินใหญ่นะคะ
66 เสร็จแน่นอนนะครับ ขอบคุณผู้หลักใจบุญกันแล้วกันจะเป็นผ้าป่าจะมาสมทบบุญเดือนสี่
วันนี้ก็มาถ่ายต้นเงินที่สวยงามมากนะคะ
ก็ได้ยังรอบุญเดือนสี่นะครับเพราะผ้าป่ายังหลาย
จะถ่ายให้ดู ชัดๆเลยนะคะ เผื่อว่าใครจะทำนะคะ
หลายกองอยู่นะครับ หลายกองอยู่
อันนี้ตั้งแต่ชั้นล่างนะคะ ชั้นล่างแล้วก็ชั้นที่สองนะทำสวยงามมาก
ท่านกำนันกล่าวอำลาบัดนี้กล่าวอำลา
ก่อนอื่นก็ขอแจ้งตัวเลขคงสมบูรณ์เนาะท่านพอเพื่อนเนาะ
สวยงาม
ครับครับณเวลานี้
อืม ณเวลานี้ขอตัวเลขอีกครั้งหนึ่งอ่าขอตัวเลขจะได้กล่าวคำลาอ่าขอตัวเลขอีกครั้งหนึ่งก็จะได้กล่าวคำลานะครับเพราะผมจะจะได้เก็บอ่าเก็บอุปกรณ์เครื่องหมอกเครื่องไม้เครื่องมือ
สวยงามนะคะ
นะครับช่วยกันเก็บของวันนี้ก็จะได้ประกาศอีกครั้งหนึ่ง
ยอดนะคะ ส่วนยอดก็เป็น
อย่างเป็นทางการนะครับ
กล้วยนะคะ แบงค์พันทั้งหมดเลยนะคะ แบงค์พันทั้งหมดเลยนะคะทำประณีตบรรจงนะคะทำด้วยใจนะคะทำด้วยหัวใจจริง ๆนะคะทำด้วยความศรัทธาทำด้วยความเคารพบูชาและศรัทธาอันเต็มเปี่ยมนะคะ
อ่าขอแจ้งอีกครั้งหนึ่งอย่างเป็นทางการเพราะว่าจะได้กล่าวลาเลยพี่น้องเนาะขอแจ้งกฐินสามัคคีวัดศรีจำปาบ้านส่งทั้งหมดนะครับ.
สวยงามจริง ๆ นะคะ